ประเด็นที่ว่าถ้าแพ้คดีในศาลชั้นต้นไปแล้ว แต่ดันมาเจอหลักฐานเด็ดทีหลัง จะเอาไปสู้ต่อได้หรือเปล่า วันนี้เราจะมาไขข้อสงสัยเรื่องการยื่นหลักฐานเพิ่มเติมในชั้นอุทธรณ์และฎีกา ว่าในทางปฏิบัติแล้วทำได้จริงไหม และถ้าทำได้ต้องทำอย่างไร ลองนึกภาพตามนะ ว่าสู้คดีมาเต็มที่แล้ว แต่ผลคือแพ้ในศาลชั้นต้น แล้วหลังจากนั้นไม่นาน ดันไปเจอหลักฐานชิ้นสำคัญที่อาจจะพลิกเกมได้ทั้งหมดคำถามที่ผุดขึ้นมาทันทีเลยคือ แล้วจะทำยังไงต่อ จะเอาหลักฐานชิ้นนี้เข้าไปสู้ต่อในชั้นอุทธรณ์หรือฎีกาได้ไหม นี่เป็นปัญหาคลาสสิกที่เกิดขึ้นจริงอยู่ตลอด ก่อนจะไปหาคำตอบ เราต้องเข้าใจกำแพงด่านแรกกันก่อน นั่นก็คือหลักการพื้นฐานของการสืบพยานในกระบวนการพิจารณาคดีของไทย หลักใหญ่ใจความเลยนะ คือการต่อสู้กันด้วยพยานหลักฐานเนี่ยต้องทำให้มันจบในศาลชั้นต้น ศาลชั้นต้นคือสนามรบหลัก มีของดีอะไรต้องใส่ให้หมดตรงนั้นพอคดีขึ้นสู่ศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกา การต่อสู้จะทำได้แค่การโต้แย้งข้อเท็จจริงข้อกฎหมาย จากพยานหลักฐานเดิมที่มีอยู่ในสำนวนเท่านั้น จะเอาของใหม่ที่ศาลชั้นต้นไม่เคยเห็นเข้าไปอ้างไม่ได้เด็ดขาด เพราะถือว่าเป็นพยานหลักฐานที่ไม่ได้ว่ากล่าวกันมาแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าทำได้ไหมคำตอบตั้งต้นเลยก็คือทำไม่ได้ นี่คือหลักการทั่วไป แต่กฎหมายก็มักจะมีช่องทางพิเศษอยู่เสมอ ซึ่งในกรณีนี้ช่องทางนั้นก็คือคำว่า อาจทำได้ ถ้ามันเข้าเงื่อนไขพิเศษจริง ๆ ที่เรียกว่าเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม เอาล่ะ ทีนี้เราจะมาเจาะลึกกันที่ช่องทางข้อยกเว้นที่ว่านี่แหละ ว่ามันคืออะไรกันแน่ และมีเงื่อนไขอะไรบ้าง หัวใจของเรื่องทั้งหมดอยู่ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา 87 วงเล็บ 2 ซึ่งมาตรานี้ให้อำนาจดุลยพินิจของศาลแบบเต็มๆเลย ที่จะรับฟังพยานหลักฐานชิ้นสำคัญได้ถึงแม้ว่าจะยื่นมาแบบผิดขั้นตอนปกติก็ตาม ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายเดียว คือเพื่อให้ศาลวินิจฉัยคดีได้อย่างถูกต้องและเป็นธรรมที่สุด คำถามที่ตามมาก็คือ แล้วในทางปฏิบัติล่ะ ต้องทำยังไงต้องอ้างเหตุผลอะไรบ้าง เพื่อให้ศาลเห็นว่าการรับหลักฐานชิ้นใหม่นี้ มันเป็นไปเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมจริง ๆ มาดูกันที่รายละเอียดเชิงปฏิบัติเลยว่า เงื่อนไขที่เราต้องชี้แจงในคำร้องขอระบุพยานเพิ่มเติมมีอะไรบ้าง เราต้องชี้ให้ศาลเห็นเงื่อนไขสำคัญสำคัญพวกนี้หนึ่งเลยนะ หลักฐานชิ้นนี้ต้องเป็นชิ้นโบแดง คือมันสำคัญจริง ๆ ถึงขนาดที่ว่าอาจจะเปลี่ยนผลแพ้ชนะในประเด็นหลักของคดีได้เลย 2. ต้องเป็นหลักฐานที่น่าเชื่อถือ และการรับฟังต้องไม่ทำให้อีกฝ่ายเสียเปรียบจนเกินไป 3. อันนี้สำคัญมาก ต้องมีเหตุผลอันสมควร หรือเป็นเหตุสุดวิสัยจริง ๆ ที่ทำให้ยื่นในศาลชั้นต้นไม่ได้ เช่น เพิ่งหาเจอ หรือไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอยู่ ต้องชี้แจงให้ได้ 4. อาจจะเป็นกรณีที่หลักฐานนั้นเพิ่งจะเกิดมีขึ้นมาหลังจากที่ศาลชั้นต้นพิพากษาไปแล้ว และสุดท้ายสำหรับคดีอาญาศาลอาจจะพิจารณาเป็นพิเศษ เพื่อเปิดโอกาสให้จำเลยได้พิสูจน์ความบริสุทธิ์และต่อสู้คดีได้อย่างเต็มที่
พูดทฤษฎีไปแล้ว ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนที่สุด เรามาดูของจริงกันดีกว่า มาดูแนวคำพิพากษาของศาลฎีกา ว่าศาลใช้ดุลยพินิจในเรื่องนี้ยังไง นี่คือ keyword เลย ประโยคจากคำพิพากษาฎีกาจริง ๆ เพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมศาลมีอำนาจรับฟัง เห็นได้ชัดเลยว่าศาลกำลังอ้างถึงอำนาจตามมาตรา 87 วงเล็บ 2 ที่เราเพิ่งพูดถึงกันไปแบบตรงๆ
ในฎีกานี้เรื่องมันเป็นอย่างนี้ศาลชั้นต้นยกฟ้องเพราะโจทก์ไม่มีทะเบียนสมรสมาแสดงว่าเป็นภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมาย ต่อมาโจทก์ไปหาเจอแล้วเอามายื่นในชั้นอุทธรณ์แน่นอนว่ามันผิดขั้นตอน แต่ศาลฎีกามองว่านี่คือเอกสารสำคัญที่จะพิสูจน์ประเด็นหลักของคดีได้เลย แล้วฝ่ายจำเลยก็ไม่ได้โต้แย้งด้วยว่าเอกสารเป็นของปลอมศาลก็เลยใช้ดุลยพินิจรับฟังเพื่อความยุติธรรม
มาดูอีกฎีกาหนึ่ง keyword ก็ยังย้ำหลักการเดิมคือ เอกสารนั้นเป็นพยานหลักฐานอันสำคัญ และเพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรมศาลจึงมีอำนาจรับฟัง เห็นไหมว่า หลักการมันวนเวียนอยู่ที่เดิม เคสนี้ยิ่งน่าสนใจ หลักฐานที่จำเลยยื่นในชั้นฎีกาคือคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ในอีกคดีหนึ่ง ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลย ที่จะนำเอกสารนี้มาสืบในศาลชั้นต้น เพราะในตอนนั้นคำพิพากษานี้มันยังไม่มีอยู่จริง นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดของพยานหลักฐานที่เพิ่งเกิดขึ้น และเป็นเหตุผลที่สมควรอย่างยิ่งที่ศาลจะรับฟัง มาถึงตรงนี้เรามาสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดที่ว่ามาอีกครั้ง เพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ชัดเจนและจำได้ง่ายขึ้น สรุปเป็น 4 ข้อหลักๆ ที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลย 1. โดยหลักการทั่วไปแล้วทำไม่ได้ ต้องสู้กันให้จบที่ศาลชั้นต้น 2. มีข้อยกเว้นอยู่ช่องทางเดียวคือ เพื่อประโยชน์แห่งความยุติธรรม 3. การจะเข้าข้อยกเว้นได้ต้องพิสูจน์ให้ศาลเห็นว่าหลักฐานนั้นสำคัญจริง และมีเหตุผลอันสมควรที่ได้ไม่ยื่นตั้งแต่แรก และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุดคือ 4. ท้ายที่สุดแล้วทั้งหมดนี้ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของศาลแต่เพียงผู้เดียว ไม่มีอะไรรับประกันได้100%
ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่ต้องกลับไปถามตัวเองก็คือ หลักฐานชิ้นใหม่ที่เพิ่งเจอที่อยู่ในมือตอนนี้ มันมีน้ำหนัก มีความสำคัญ และมีเหตุผลจำเป็นเพียงพอแล้วหรือยัง ที่จะทำให้ศาลเชื่อ และใช้ดุลยพินิจเพื่อรับฟังมันไว้พิจารณา
สำหรับการวิเคราะห์ในเชิงลึกแล้วก็ฎีกาที่น่าสนใจในประเด็นอื่นๆ หากต้องการติดตามข้อมูลและฎีกาเก็งประเด็นสำคัญ สามารถติดตามได้ที่เพจฎีกาเก็ง และหากสนใจสรุปคำบรรยายในชั้นเรียนฉบับเต็ม ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามราคาและรายละเอียดได้เลย